ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปี49นะครับนั้นเชือกแข็งสภาพใช้หน่อย ก็ซื้อเช่ามาออกตามสภาพนะครับพี่ๆเช่ามาออกตามสภาพนะครับ ราคาก็จะเบาลงหน่อย พอดีได้มาแบบ ไม่แพงก็เช่ามาออกต่อครับพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจ ตะกรุดหลวงปู่เจียมหลวงปู่เฮงผมมีแบ่งปันหมดนะครับ วันนี้ผมเนี่ยนำเสนอเหรียญนี้ให้ชม เป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่เฮงนะครับ ผมได้เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่เฮงมาเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆมีหมดครับทองแดงผิวไฟเสมา8รอบออกวัดสตอน้อยนะครับ ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ8รอบหลวงปู่เฮงผ่านมา1ปีแล้วนะครับพี่ๆไม่ถึง1ปีอ่ะเดือนสิงหาครับเป็นออกวัดที่สตอน้อยสร้างน้อยเลยนะครับ ชุดเสมาชุดนี้ครับสร้างน้อยมากจำไม่ผิดน่าจะ 7,000 กว่าองค์หรือเปล่าพระทั้งหมดรวมเนื้อเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเนื้อเขาว่าประมาณนี้ครับเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สนใจก็ทัก ID Line มาได้เลย 0843243368 เป็นเสมา8รอบหลวงปู่เฮงนะครับ ผมมีอยู่ตอนนี้4เหรียญ5เหรียญนะครับ ผิวรุ้งก็มีที่เกียจแกะข้างล่างเนี่ยเคยแพงไปองค์ละ 1,500 เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ออกใหม่ๆ สวยครับจมูกสวยทุกองค์นะครับ ที่มีตอนนี้นะครับที่มีท่านไหนอยากได้ก็ทักมานะครับ ผมแบ่งเบาๆนะครับ ชุดนี้ ถ้าเหมายิ่งดีครับ ผมจะได้ไม่ต้องบวกเยอะ แต่ถ้าซื้อเป็นองค์ก็จะขอค่าส่งหน่อย มันจะหนักที่ค่าส่งครับพี่ๆอย่าลืมนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากเช่าหาบูชาก็ทักไปได้นะครับ ID Line 0843243368 ID Line 0843มีรังสรรค์แสวงมี Facebook ก็มีนะครับเดี๋ยวจะเอารูปนี้ลงหน้าปกไปเลยโอเคครับผมได้อะไรมาใหม่ๆผมก็จะมาลงให้ชมตะกรุดก็มีนะครับตะกรุดไม่ค่อยสวยสภาพน่ารักก็ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะครับ มีสภาพนี้ก็ขายอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะครับ ตะกรุดนะ ทักมาได้เลยครับ สภาพสวยๆก็ขึ้นที่ 2,000 กว่า โอเคครับผม